ผมเนี่ยมีเกมเกมหนึ่งที่ผมเล่นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะครับเกมเกมนี้เนี่ยสนุกมากๆอยู่ในช่วงหนึ่งหลังจากนั้นครับมันเกิดอาการที่เรียกว่าโปรระบาด
วันนี้จะมาทดสอบโปรแกรมกับเกม PB นั่นเองฮะ
เอาเฮีย รามเกียรติ์เล่นของว่ะ
ผมจะสามารถโกงมันได้อยู่ไหมในปี 2025 นี้ครับมองทะลุล็อกเป้าลดแรงดีดเก็บปืนศัตรูยิงออโต้ถ้าโอ้โห แพงอยู่นะเอาจริงอะ สวัสดีครับผมอยู่กับผมกอล์ฟอายและนี่คือรายการโกงไหมครับผมเนี่ยมีเกมเกมหนึ่งที่ผมเล่นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ทำให้ผมเนี่ยรู้จักอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้ดีมากๆเพราะมันต้องใช้ทั้งหูฟังใช้ทั้งเมาส์ใช้ทั้งคีย์บอร์ดเกมเกมนี้เนี่ยสนุกมากๆอยู่ในช่วงหนึ่งหลังจากนั้นครับมันเกิดอาการที่เรียกว่าโปรระบาดซึ่งเกมที่ผมรักเกมนี้ชื่อว่า Point Blank PB ครับ
อะไรลูกซองเมื่อกี้ยิงกูไว้กูจำได้ ก็แตกหมดอ่ะทุกคนก็เก็บหมดอ่ะ
ซึ่งไอ้เจ้าตัวโปรนี้นะครับคือมันได้เริ่มตั้งแต่โปรมองเห็นสักพักหนึ่งมันเริ่มฆ่าไม่ตายแบบว่าไม่ต้องเจอตัวแล้วละมันยิงขึ้นฟ้าก็ชนะเลยทางตัวเกมเนี่ยก็ได้มีการออกมาอัปเดต patch อยู่หลายๆรอบเลยนะอันนี้ก็โปรหายไปอ่ะผ่านมาอีก2วันเอาโปรกลับมาใหม่อีกแล้วนะครับและไอ้เจ้าโปรตัวนี้นะครับมันได้มีการแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วเหมือนกับไวรัสร้ายเลยนะมันลามไปถึงนักแข่งสตรีมเมอร์มีข่าวมามากมายนะครับว่าแอบใช้โปรแกรมโกงในการแข่งเลยนะหรือแบบบางทีเนี่ยกำลัง stream อยู่คนดูถามว่าทำไมเล่นโหดจังก็ฝีมือครับแต่จริงๆแล้วคือกำลังใช้โปรไอโปรตัวนี้ฟังก์ชันมันอะ advance ขึ้นทุกๆวันเลยนะจนถึงขั้นที่เกมพังเลยนะครับผมกล้าพูดว่าเกมพังเพราะว่าผมเนี่ยเลิกเล่นเกมนี้เพราะว่าโปรเลยนะครับและผมบอกก่อนนะครับว่า ID ของผมอะผมเล่นจริงจังมากกับน้องชายนะยศ2ดอกจัน3ดอกจันอะไรประมาณเนี้ยถ้าให้เพื่อนนึกภาพนะ EXP ของเกม Point Blank นะครับ1เกมเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณสัก300-400หรือประมาณเนี้ยหลักร้อยอะแต่ EXP เป็นล้านนะครับกว่าจะอัพยศ1ยศได้อะแล้วมันถึงขั้นที่แบบว่ามันมีโปรเปิดไก่ออกมาเพื่อที่จะเก็บเลเวลเองอะไรอย่างนั้นเลยนะครับราคาโปรเนี่ยถูกมากๆคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่าครับว่าผมจะสามารถโกงมันได้อยู่ไหมในปี 2025 นี้ครับและถ้าโกงได้เนี่ยมันน่ากลัวแค่ไหนถ้าเกิดไปเจอคนแบบนี้ในเซิร์ฟเวอร์จริงๆเพื่อนๆจะสู้เขาได้หรือเปล่า โอเคครับตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่หน้าจอโอ้ยใช้ได้เนี่ย หล่อเท่เหมือนกันโอเคครับตอนนี้ก็ผมอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการนะครับก็คือมุมเดียวกับน้องอุ้มเลยอะอย่างแรกเนี่ยเราต้องมีรหัส PB ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะสมัครรหัสใหม่เพื่อที่เราจะมาโปรกันโดยเฉพาะเลยแล้วผมบอกเลยว่าไอ้คนโปรเนี่ยมันก็ชอบสมัครรหัสใหม่เหมือนกันมาดูว่าจะเจอโปรเหมือนกันหรือเปล่านะโอเคนะครับตรงนี้ผมก็สมัคร ID ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ผมเพิ่งเปิดเข้าเกมเป็นครั้งแรกนะเดี๋ยวมาลองดูครับว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงไปบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะลองเล่นสักเกมหนึ่งด้วยนะมา เดี๋ยวเราลองเลยโอ้โหมันให้ผมแบบเซิร์ฟเวอร์มือใหม่อ่ะผมมันเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะมันจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์มือใหม่ได้ยังไงวะ ตั้งชื่อกันตั้งชื่อแทงหัวไปแทงหัวเอ้าใช้ได้ <laughs> เรามาดูกันครับว่าวันนี้โอ้โหมีการแข่งด้วยนะอุ้ย EXP 150% point เพิ่ม 150% สับปืนไว้อะไรดูดิมีอะไรเนี่ยกล่องข้อความเอ้ย GM ส่งของมากิจกรรม มีแถม P90 แถมของ นี่ P90 เอาใช้เลยใช้เลยอุ้ยโอ้โหมีปืนโอ้โหแจกปืนหวานเจี๊ยบเปิดทีละกล่องเปิดที10กล่องเลยเปิดเลย โอ้โหปืนโอ้โหปืน โอ้ยคิด ใช่แล้วถูกทางแล้วนี่ไงคิดซุปเปอร์วีนะฮะเดี๋ยวผมมาลอง test เลยนะนี่นะครับตัวละครเรายศหัวกะโหลกนะมาเริ่มเลยอาจจะเล่นเก่งหน่อยนะครับเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับอุ้ยนี่มาแล้วมาแล้ว นี่ปืนคู่ปืนคู่ปืนคู่ปั๊บปั๊บนี่ซับสบายสบายดูโอ้โหมาดิ ปาดิปาระเบิดแล้ว มาดิ นี่ไงนี่ไงหนึ่งตัว นี่ไงนี่ไงหัวลากหัวคมๆลากหัวคมๆลากหัวคมอุ้ย ปุ๊บ หลบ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 ระเบิดหลบระเบิดนะครับผมวิ่งแล้วผมทำอะไรอ่ะผมยิงแล้วผมยิงแล้วผมยิง แล้วผมหลบหลบอย่างนี้ เอ้า เอ้า
What?
เอาเปิดมาก็ชนะเลยครับน้องๆเอ้ยก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือปกติ
เล่นยาก
เล่นก็นิดนึงเพราะว่า
ยาก
มันแบบว่าไม่ได้เล่นนานมันยังไม่ค่อยเข้ามือแล้วก็มันก็แบบมันมองไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ไหนเราก็ไปแบบไม่ปกติดีกว่าเราออกก่อน คราวนี้เนี่ยผมก็จะไปสไตล์คนโง่โปร PB เว็บแรกชื่อเว็บ <laughs> แค่ชื่ออ้าวเฮ้ยอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเว็บไซต์ไม่ปลอดภัยนะครับแต่เราก็ยังฝืนเข้าไปอันนี้เนี่ยก็จะมีโปรหลายรูปแบบเลยนะครับแล้วก็มันมีตัวอย่างโปรด้วยมองทะลุล็อกเป้าลดแรงดีดเก็บปืนศัตรูยิงออโต้เราก็สมัครสมาชิกก่อนเราชื่อผู้ใช้ เนี่ยชื่อเนี้ยสะเทือนโลก DD00123 เนี่ยใช้ทุกเกม เรียบร้อยนะผมเข้ามาแล้วนะครับอ๋อต้องเติมเงินก่อนถ้าโอ้โห แพงอยู่นะเอาจริงอ่ะ52 อ่ะเรียบร้อยครับตรงนี้เขายังใช้เป็นระบบเติมเงินแบบว่าต้องซื้อบัตร True Money นะแล้วก็กรอกเลข14หลักไปนะ พอยขึ้นแล้วนะครับโปร PB เนี่ยก็มีแบบหลายอย่างให้เราเลือกนะครับมีแบบ1วัน2วันเราทำได้หลายคลิปนะเนี่ยเช่าอันนี้ได้ด้วยเนี่ยโปร PUBG Mobile ได้ด้วยเนี่ยโปร Counter Strike เนี่ยโปร SF คลิปหน้าโปร SF ไหมงั้นเราเช่าโปร PB นะ1วันนะครับ25 point อ่ะเรียบร้อยนะครับเช่าโปรแกรมสำเร็จนะพอเราเช่าสำเร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดครับ โอเคเข้าหน้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสิ่งที่ผมต้องทำต่อมาก็คือเปิดโปรแกรมโกงหน้าเกมตอนนี้เนี่ยมันบอกว่ามีโหมดอะไรบ้างนะป้องกันการถ่ายภาพวิดีโอจากอัดหน้าจอนะครับนี่เราก็คือเปิดไว้เลยนะครับเผื่อแบบฝั่งตรงข้ามแบบสงสัยว่าเอ๊ะคนนี้โปรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะลดแรงดีดแนวตั้งก็ต้องเปิดอยู่แล้วลดแรงดีดแนวนอนเปิดครับลดแรงดีด sniper เปิดเป้ากลางจอเปิดไว้แสดงโครงกระดูกเปิดเส้นกรอบเปิดแสดงเส้นเปิดแสดงชื่อแสดงเลือดแถบเลือดระยะแสดงข้อมูลล็อกเป้าด้วยนะล็อกเป้า auto ยิง auto เมื่อชี้เป้านี่ยิงเข้าคอแล้วยิงเข้าคอคราวนี้ผมก็ลองเริ่มเล่นได้เลยแหละครับทุกคนอุ้ยตอนนี้สีน้ำเงินกำลังเสียเปรียบเราไปสีน้ำเงินสีน้ำเงินเนี่ยเพิ่งฆ่าไป28ตัวนะครับเดี๋ยวพี่ขอลอง test หน่อยโอ้โห โอ้โห อุ้ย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 ยิงเองยิงเองไหนลองล็อกหัวเอ้ยมันล็อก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 อ๋อนี่ยิงเองยิงเองเดี๋ยวลองยิงแบบไม่ต้องล็อกหัวดิ อุ้ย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 โอ้โหปืนนิ่งปืนนิ่งจัดปืนผมนิ่งปืนผมนิ่งเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมเล่นโปรยังตายอีกอะ <laughs> ผมต้องขออภัยเพื่อนด้วยครับผมไม่ได้ตั้งใจทำให้สังคมเกมเสียนะครับผมแค่จะมาบอกเพื่อนว่าที่ผมเลิกเล่นเนี่ยก็เพราะมันมีโปรจริงๆนะครับทุกคนเอาดูดิยิงให้เองเอา น่ะน่ะ มาดิ อะไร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 
แต่มันไม่ได้ล็อกหัว
โอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดโอ้โหระเบิด โอ้ยระเบิดระเบิดมึงอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย นี่อ่ะ เข้าหัวเข้าหัวหมดอ่ะ เอาดิเอาดิไม่ได้ทำอะไรเลยเอาดิ <laughs> เอาดิ เอ็งเก่งหรือเปล่าเอ็งเก่งหรือเปล่า เอ็งเก่งหรือเปล่า พี่บอกแล้วว่าพี่จะมาพลิกสถานการณ์คือผมอะแค่มาทำให้เพื่อนๆดูแล้วคือผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้สังคมเกมมันเสียนะเพราะฉะนั้นผมเล่นแค่ตาเดียวนะครับแต่คือจะบอกว่ามันยังใช้ได้นะครับแล้วก็มันโกงมากๆเลยนะเว้ยฝาก GM แล้วกันฝากแบน ID ผมด้วยสำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆนะหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ใครที่คิดจะเล่นโปรเนี่ยอย่าเลยอย่าให้สังคมเกมมันเสียเลยกว่าเขาจะคิดเกมมาได้กว่าจะอะไรมามันก็มีแบบต้นทุนมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับการที่เรามาทำให้มันพังไปเลยเนี่ยมันทำให้คนไม่อยากเล่นครับ มันก็จะทำให้คนเล่นเนี่ยน้อยลง แล้วสุดท้ายเนี่ยพอผู้ให้บริการเขาไม่มีรายได้อะดูดิ เติม 50 บาท มีโปรแม่งชนะทุกคนเลย แล้วสุดท้ายผู้ให้บริการเขารับไม่ไหว ไม่มีรายได้เข้าบริษัท เกมก็ต้องถูกปิดตัวลงไป ก็ฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดติดตาม IG ไว้ด้วยครับ แล้วก็ในเว็บนี้ยังเหลือเครดิตโปรอยู่นะครับ เพื่อนๆ อยากจะให้ผมโปรเกมไหนอีก จากที่เลื่อนๆดูเมื่อกี้ คลิปหน้าจัดไป บ๊ายบาย